นั่นน่ะเจ้าก็เฮ็ดเพลงตอบเด้
แม่นแล้วค่อยมักได้บ่าวรุ่นน้อง
บ่เวลาถามอีหลีมักมักว้า
เว้ามาเลยน้ำลายไหลบ่แม่น <laughs>
กินเด็กเป็นอมตะบ่
แม่นบ่นะ แม่นแม่นแม่นกินเด็กเป็นอมตะแม่นกินเด็กเป็นอมตะ
<laughs> ประมาณจักปี
ฮะ
ประมาณจักปี
บ่เอาติอัน
45 รุ่นลูกเป็นยัง
<laughs>
ฉันน่ะจะนั่งเลยฉัน
ลิ้นกับไผบ่ลิ้นเนาะลิ้นกับทีมงานเอื้อหล่าซ้ำ
โชว์ทีมเนาะ
โซถิ่มไม่ดีเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกับ บ่าวพามีพี่น้องเอ้ยทีมงานเอื้อหล่าโซตายเนาะโซถิ่มพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาต่อกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะกำลัง ล้อมหัวเนาะพี่เกษาเนาะให้พี่เกษาเปิดคลิปให้พี่น้องเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
โดยตอนนี้กำลังแล้วฝั่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้มาต่อตัวนี้อีกเนาะ หลายคู่หลายคนมีน้องธงเอ้ยแสงมาซอยน้องบุญทวีแน่พี่น้องเอ้ย
ของข้อยช่องแม่ลูกดกเด้อ
แม่ลูกดก จะคนแม่ลูกดกนะ
หลาย
<laughs> เบิ่งนี่หางามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าดินมันงามเนาะฝั่งนี้
ดินมันเพียงดินมันเพียงกระตอกน้ำ
แต่ว่าอยู่พุ่นน่ะแบบดินมีโพนมีหยังก็บ่อยากตรงปานใด
ต้องเย็น แต่พาลูกไปนั่งเอาเด็ก
จังได๋ฮ้อนบ่
ฮ้อน
<laughs> คือบ่นุ่งเสื้อแขนยาวมา น้องบุญทวี
ตายครับเลยอยู่แต่ยาวนะ
มากระแสง เปลี่ยนกัน
บ่ฮู้ว่าอั่น กล้องมันสิบันทึกได้โดนบ่ได้เนาะตากแดด
มันฮ้อนแล้วก็
แม่นของเราแล้วมันแบบอันนั้นนั่น
เฮ็ดแฮงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นี่ก็ทาง เราแม่เจ๊งอีกละ ทางบ่าวสมบัติเพิ่นกำลังตอกเนาะกับน้องพามี
โดยสบายดี
อันเก่าหั้นแหละ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้อันถ่ายมาฮอดหั้นแล้วมันนั่นนั่นเด้
บ่ คนมารยาทสูงเพิ่นว่า
โดย ช่วยกันเฮ็ดใกล้สิแล้วล่ะ
เอาอันคี
ฮะ
บเขาไปครับ
บ่ได้บ่สินะ
มันอยากรุด
รุดบ่
มันรุดเลย คีบเข้าไป มาเล็กเอาเลยก่อน บ่ยามันไปแล้ว
แสนฮู้บ่เท่าเคยเพิ่นว่าซี้แหละเนาะ
อาชีพเพิ่นเด้
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เท่าผู้เคยเฮ็ดได้ อันนี้น่ะ มากับเอื้อหล่าแล้วก็พาเพิ่นพาเฮาเฮ็ดเนาะเฮาก็เลยว่าพอเป็นแหน่พี่น้องเอ้ยตะกี้ก็
อันนี้ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดแนวอื่นเฮาบ่เคยเฮ็ดเรื่องหัวเรื่องหยัง
ก็เบิ่ง ก็เบิ่งเห็นเขาเจ้าเฮ็ด อันนี้ก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ด
เอื้อหล่าเราเป็นพี่น้องเอ้ย
นี่เขาเจ้าเฮ็ดนี่เห็นเขาเจ้า
โอ้
เฮ็ดเขาเจ้ากันนั้น
ตัวนี้ฮะต้องอยู่กลางแม่นบ่
ยกขึ้นอีกแล้วนึง
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อน
เอาบ่ออกนั่นนะ ตรงนี้มัน
แบบนี้เบอร์แซง
ฮะ
แบบสี่บ่
งะออก
มัน
งะออก อ่ะ
สี่บ่
เอาขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง นี่ฮะคำว่าลุลงนี่ซะละเนาะ
นี่บ่ ตัวนี้ดิ เอ้า
ลองไปเต้เด้อ
ฮะ
โอ้บหลดไปเนี่ยไหน ตำรวจลงใส่แห้งไว้เลย
บ่ลงหลายปานใด
อ่ะมันซึ่งอ่ะ
เขางัดตะลุมขึ้นเทิงเขางัดเอาตัวเทิงลง
แม่น
เอองัดตัวเทิง
เหล็กตัวนี้มันอยากใหญ่หน่อยหนึ่ง
ตัวเทิงเบ็ดเบ็ด เบ็ดขึ้นเทิงน้อยหนึ่งอ่ะเบ็ดหัวมันออกเบ็ดหัวมันออกจากกัน
<laughs>
เขาก็ตอกเลยตอกงับเลย ได้แล้ว เขาตอกงับเลยมัน
แบบนี้บ่
ตอกงับเลยตัวนี้
บ่เข้าซ้ำ
เออ ให้มันรุดกลาง
ว่าเจ้าดึงไปพุ่นก็ได้เจ้าอ่ะ
ได้ปะ
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อทุกคน
โดย
สบายดี
ตัดภาพมามีไว้ปั้นตัวเลยพี่น้อง
ได้ปะนี่ ได้ปะนี่มันไฟล่าง
สบายดีเด้อไอ้สมบัติ ไปกีตา สีชมพูต้อง
มึงบ่แม่นกล้องเด้นี่จักนี่
คือใหม่วะ
กายว่านะ
<laughs> ได้บ่
มันบ่ได้โดนเด้กล้องข้อยนะ
ประมาณ
ได้30วิ แล้วก็ดีดโลด
เรียกกันดีดอกของเฮาคือกันแล้วบ่ฮอด
30วิแล้วก็ดีดโลด เพื่อสิได้คลิปหนึ่งเจ้าเอ้ย
ไม่ห้อนเลยนะครับ
มันพอบำนาญแล้วนะ <laughs> มันยังบ่ได้
เข้า
มันยังไม่ทานเนาะมันทานอยู่
บำนาญ ฮะ
ที่พ่อเพียงอยากว่าจะเพีย
นั่นแหละ
เข้ามาไม่ได้กินมันนั้น
พอบำนาญแล้วยังบ่ได้บำนาญนะ
ไม่ได้กินมันนั้น
สมมุติว่าคนบ่
คันแม่นคนก็บำนาญแล้วนี่60แล้ว
บ่แซง <laughs>
อันนี้ยังบ่ได้บำนาญอยู่ มาต่อเรื่องสาหร่ายนะ คือสิพออยู่ที่สลาก่อน
ฮอดไสแล้วนี่ฮะ ที่บ่
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน ช่วยกัน ทำเล็ด ทำอะไรถ้าไม่ร่วมด้วยช่วยกันไม่ โอ้เฮ็ดคนเดียวมันก็ง่ายเด้อ
เออ
อุ้ยถึกจ้ะบ่ะ
เนาะ สแซง
ฮะ ตรงนี้
มันเป็นตัวเองจ่อยที่ส่งมันยืดเลย
บ่แม่นตัวเองจอยได้ส่งมันใหญ่
เออ แล้วมันเป็นยังเชียร์
หัวหูดยานติ
ลืมพูดซิ
ส่งหัวหูดยานว่าตัวเองจ่อย แท้บ่แม่น อ่อนอ่อนอันนี้ก็ได้ เนาะ
ย่าน
แต่ย่านฮักซ้ำ
ย่านเสานะฮักนั่นเดี๋ยวนี้บ่ย่านหยังดอก
นะอันนี้นะฮักแล้วได้นี่ฮักมาแตะกี้พุ่น
ย่านแต่เสาละฮักเลยเดี๋ยวนี้นะ ก็จะไปกล้าเฮ็ดแฮงอะเดี๋ยวนี้ ก็จะบ่กล้าตกแฮงเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าฮักเวียนแล้ว
ไอ้เช้าน่ะมัน
คือเสาแทนเพิ่นแฮงเอ้ย
ได้บ่ นี่ก็ฮักมาพับมานี่เนาะ แม่นบ่
ระวังเฮางัดออกกันบ่มี เออ
แล้วพับตัวนี้เข้าไปแม่นบ่
พับให้ขึ้นพุทธขึ้นข้างหน้า ขึ้นข้างหน้า จับเลย
จะใส่ตัวนี้
ตั้งเท้าเลยน้อง
เอาเดียวกัน
เฮ้ยมันกันดู คือถุงน้ำ เรามีไปเอารถยาก เฮาเฮ็ดหัวอะไร บ้าแล้วหัวหักตัว
เฮ็ดหัวอ้อมมาน้องน้ำมนต์ไว้ เนาะล่ะ เฮ็ดหัวอ้อมน้องน้ำมนต์ไว้ป่ะ
มันไม่ยากหรอกตัวละหัวทางนี้มัน เอาเข้าไปอยู่มันว่ะ ฉันจะไป เอาโซล่ามาอีกก็บ่อยู่ เพลง เราว่าเห็นหัวอ้อมเขาว่าไปเอาโซล่าว่ายังบ่อยู่นะ แต่เฮาสิไปเนาะ
เอาเสือกควายมัดยังบ่อยู่
ที่เฮ็ดจังได๋โซล่ามาอยู่โอ้ยเอาโซสองโซบางใหญ่ยังบ่อยู่นะ
ลามไผ
ตามใจไผแล้วกันว่าเขาสิไปนะ แต่ยังบอกว่าเปรียบเทียบเพลง ยังบ่ฮู้ติ จะบ่เคยได้ยินบ่ ที่เฮ็ดจังได๋เอาโซล่าไว้ก็บ่อยู่
ซาร่าก็ไปห้องเพลงที่
เนี่ยก็จะฮู้บ่ค่อย
แต่งจังได้มักบ่าวรุ่นน้อง
ค่อยก็
<laughs>
ว่าถึกเด้อ
เฮ็ดเพลงตอบเด้ อัน
ฮักสาวรุ่นเอื้อยฮักบ่าวรุ่นน้องบ่
แม่นแล้วอันนั้นน่ะเจ้าก็เฮ็ดเพลงตอบเด้
แม่นแล้วค่อยมักได้แบบรุ่นน้อง
ว้าบ่แต่ละถามอีหลี
ว่ามาเลยน้ำลายไหลว่าแม่นบ่
มักว้า
กินเด็กเป็นอมตะบ่
แม่นบ่นะ แม่นแม่นแม่นกินเด็กเป็นอมตะ
ประมาณจักปี
ฮะ
ประมาณจักปี
บ่เอาติอัน
14 15
<laughs> ผัก <laughs> ผัก
รุ่นลูกรุ่นลูก ว่าไปอีกแล้วบัดนี้
ละผักผู้เยาว์แล้วเจ้านี่
ว่าวลิ้นได้พ่อแม่พี่น้องอย่าว่าคิดอีหลีได้ คันรุ่น14 15รุ่นลูกแล้วเดี๋ยว35ยังมามักสำนันอยู่
มันก็จะไปเศร้า
เนาะ
ตอนนี้ก็โทรศัพท์เริ่มเย็นแล้วถ่าย
ว่าเริ่มเย็นแล้ว
เฮ็ดจั่งใดซั่นโทรศัพท์ข้อยมันพอบำนาญแล้วมันยังบ่ได้บำนาญ
ไอ้ตรง
ฮะ
มันก็ได้จาก
เปลี่ยนเครื่องใหม่เขาเอาเงินมาที่ไส มันไม่ใช่ถูกๆนะคะลูก
เอาทง เอาส่วนตัวนั้นมาเนี่ยทงส่วนเอ้ยแกมากินค่ะกูทางไหนก็แกเขาแกมากินชีวิตฟรี
ไม่ใช่
เขาแกให้น้ำกินใช่
มาแล้ว
ว่าถ้ามันจริงมั้ยเนาะ
มันกี่ไปเนาะ
เด้งอีกแล้วได้ยินเสียงแป๊บกัน
เดี๋ยวนั่นน่ะไอ้ทง เห็นมันน้อยๆนะ พออยู่ดอก อ้าว เรือมาตัก
ทางพู้นได้ยินแต่สຽงหยอก
หยอกกับลูก
หยอกกับลูก
เฮาตีสิตายแล้ว สุดเจ้าก็อย่าเฮ็ดสิข่อยร้ายว่าก็ได้
ได้บ่เฮาเฮ็ดอันนั้นได้อยู่บ่
มีความสุขสิเนาะสองแม่ลูกนั่นเนาะ
เอามาทางพี่บ่
ดีมีความสุขเลยเนาะมันนอนก็ได้มันนอนใหม่ อูก็อูใหม่ ตะนั่งพร้อมเพียบเลย
ยั่วละยั่วยั่วละยั่ว
มีลูกชายผู้เดียวนี่เนาะ ลูกชายธง
ขนาดสั้นแล้วนะ <laughs> ยังไม่ใช่ตัด
เปิดเบิ่งดูหาธงเปิดเบิ่งดู ธง
สต็อปไปก่อนก็ได้
เปิดเบิ่งดูหา
อันนี้ยังว่าบ่สั่นอยู่บ่ซะ
อ้าวนี่เด้เพิ่นมาคอมเมนต์นี่เด้คอมเมนต์คลิปเก่าเนาะ
ระดับ แบบ ไปแซงระดับสกินเฮดบ่
แล้วนะเขาก็ว่า
สกินเฮด
เฮ็ดจะกินเฮ็ด
จ้างเอายังบ่มี เห็นว่าไอ้โด
ยังบุญทวีจนเสียงบ่ออก <laughs> เจ็บคอ
คอเจ็บคอ
บ่อยากเว้าหลายเนาะเจ็บคอ
พอละมั้ง ได้
เวลาต่ออยู่นี่บ่กินนี่นะล่ะ
ฮะ
ต่ออยู่นี่บ่
ปากลูกปาก เพิ่นบอกให้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดตามเพิ่นก่อน
ตอกอ่ะ
นี่อะไรล่ะตัดเบิด
เอาบอกพี่ไปยังไงจะเพิ่ม
และ
ทดลองรถเวลาตัด
เบิ่งแปรงตีนมันก่อน
เปิดบ่บ่าวพอมีกัน
โอ้ยนายเปิดไปเลย
เปิดหยังเปิดผมนี่
มันยังหลายอยู่มีตีนมันนี่
คือได้แท้โหลนแล้ว
มันจะกินดิ
นั่นแหละ
เกียร์ก็กินนะ
งานเมาได้นี่เฮากะซุมเฮากะเนาะ งานเมา
แรงไปงานเมาอ่ะ
เขาเมาได้เป็นล้านเขาเมาได้เป็นแสน
เขาเมาแล้วเป็นร่างเรื่อง
เขาไปงานเมา งานเมานั่นแล้วแล้ว
ไปงานเมา
ใครจะเลี้ยง
แม่แท้
สโม
สมอเลี้ยงบ่ สมอมันแรงเลี้ยงงานเมาบ่
ก็โยกขึ้นเนาะ
หาตกนะ
ตกลงตกลงไปเลย ยังได้แล้ว
เจ้าคนนี้จะ
ดึงมาพี่บานนี่
บ่อยากเศร้า <laughs> เขาบอกแล้วกระโดดมีคนห้องน้ำหมดนะ
บ่อยากว่าหลายเจ็บคอบ่ หาเสียมมาดูพี่น้อง
หาเองเลยไปลองได้ไหม ไปหยอกเด้อพี่น้อง แค่นี้มา เราหยอกเล่นทำมี ให้ทำมีตัดพี่น้องเลยเด้อ
ตัดยัง ตัดผม
เบิ่งแดงของรักโทรศัพท์ข่อยนี่
ตลาด บนที่กับที่โพดเนาะอันผู้ใช้เล็กนี่ก็ได้ บนห่างก็ห่างโพด
เนาะ แต่แซงเที่ยวจอบแต่โทรศัพท์เนาะเพราะว่า อากาศมันร้อน
ทำมี
ฮะ
คนเด้งตลอด
เห็นแล้วเสียงน่ะ
ใช่
นี่เด้ มานี่มา
เออโอ้ยยังหน่อยหนึ่งสละ
เด้จุน่ะเด้
บ่จังหวะ ยังกระเทินเท่านั้น
บอกเขาตีเห็นหมดเลยได้เขาตีทั้งประตูพร้อมรวมหมดน่ะ93 เมตร คิดน้ำนี่92 เมตร จะเท่าไหร่รวมสิหมดเลย เป็นยัง ฉันน่ะจะนั่งเลยฉัน มาเลยใช่เรียกเลย
มาก็ใช่ลูก
มาเลยใช่รถ
ฝน
เที่ยวจอบแต่กล้องยันเพิ่นเด้งเนาะ
มันหมักมวนไปเจ้าเด้ง
เจ้าเลยนิวเอลเด้งมาปล่อยโทรศัพท์เด้ง
เลย
มาพี่น้องเลย
ไปคอฮะ
ผมเลยบ่
ทำเลยแหละ จะเอาโจ๊ก
เอาจกเอาเครื่องมาถมเลย
ยับลงเนี่ยล่ะ ภาพเพิ่นผู้นี้เนาะคือสูงกว่าบ่ได้นี่
เดี๋ยวลงมา เดี๋ยว เจ้าก็จะเหยียบมือถือว่า หยอกหยอก
ทีมงานโซทิม ลินกับไฟบลินเนาะลินกับทีมงานเออหล่าซ้ำ
โชว์ทีมนะ
โซทิมไม่ดีได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ทีมงานโซตายโซทิม เอาลงหลุมก่อน จำเป็นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมืออาชีพเด้
ให้มันแปรบ่นะ
บ่ว่ากันได้พี่น้องเอ้ย
ตาดำตาดำนี่ แต่จะมาซอย แต่ถ้ามาเฮาเลยเนาะ มันก็ทำเนาะ จำเพิ่นยังจะเปิดช่องแต่โดนๆเลยเนาะ
เออล่ะมาพี่เออล่ะ มาพี่มาพี่เฮานะ
มาได้หนึ่งตอนอย่าเพิ่งโต
จะได้ถึกหูอยู่บ่เออพ้น ถึกหูถึกตาอยู่บ่ สบายดีเด้อ
สบายดี เดี๋ยวจบก่อนได้ยังมันป่า
มันบ่ได้แน่นแท้นี่ นะ
เป็นจังได
นะอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูนี่เฮาดู เบิ่งนี่ บ่ได้แน่นเนาะ
โอ้ย เล็กน้อยๆนะ
เอาไว้แบบใดนี่ฝน ขึ้นอีกบ่
ปิดบ่ทัน
แบบซี่บ่
ปิ้นขึ้นก็ได้นะ
อยู่บ่ น่ะมันหลอกแหลกหลอกแหลกอยู่เลย อยู่กลางเนาะ
เฮ็ดไข่กัน
สิเนาะ ข่อยก็เบิ่งนี่เขาเจ้าซักว่าสิซื้อเลยฝนเลย เนาะ แล้วเบิ่งนี่ดึงออกก็ได้ ได้เนาะ
ได้ละ
บ่มีเสียมบ่พี่น้องเอ้ย
ยังเลยทำไมก็ได้
มันก็บ่แน่นแหล้ว
เป็นยัง
นี่เด้นี่ ได้บ่สุเจ้าวะ
คีบเขาคีบเขา ก็บ่คีบเขา คีบเขา
เอาเข้ากัน
ตัวเล็กกันเออตอนนั้นแหละคีบเขานะ เอาเส้นนั้นนะเขา เขางานเรียกกันเออ เนี่ย ตัวลุ่มเฮาขึ้นเทิง ตัวลุ่มเฮาขึ้นเทิงตัวเทิงเฮาลงลุ่ม
โอ้ยมันบ่มีตัวดึงตัวทึงมันเฮียงกันอยู่
เบิ่งไปจะแต่เบิ่งนะ นี่นะ แบบนี้ นะ
ฮะเบิ่งแน่เล็กนะปิ้นอยู่ มา
เออ ได้ละได้ละ
กินหน้าผากกันได้
บ่ได้ละตอกลงตอกลงตอกลงเลย ตอกลงเลย
ปิ้นก็ได้อันนี้เนาะ
แม่ บ่ได้แน่เนาะ
บ่แน่น ดึงลงกับฝน
สอง เออเอาเวอร์ขึ้นก็ได้ อยู่อยู่บ่
อยู่บ่ มาพี่น้องเอ้ยบาทนี้มาสุดท้ายสาย ท้ายสุดแล้วบาทนี้เนาะเออล่ะเนาะ
ได้แฟนผู้ได้สู้ผู้งาม
เอ้ย
แม่นบอกสมโมเอ้ยสมโม
เอาดีๆ
สาวฝน สาวหล่า ปัดสิแล้วมาแล้วอยู่นี้เนาะเออล่ะเนาะ
คันฮู้ว่าแล้วอยู่นี่ก็มาเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็แล้วเลยเด้
แม่นคันฮู้ว่าแล้วอยู่นี่มาเฮ็ดอยู่นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
อิหยังวะ
หึ
เอ้า
อิหยังวะ
คันฮู้มันสิแล้ว
พอดีเหมาะเจาะเลยอันนี้เนาะ
แม่นบ่เสื้อสร้างแล้วนะ
ฮะ เสื้อสั่งเอ้าอันนี้บ่แม่นช่างแด้นี่เนาะ
สร้าง
บ่แม่นช่างลูกน้องช่าง หัวหน้าทีมคือชาวลาโซทิม ทีมงานสื่อทีมงาน
ทีมงานโซสิเนาะ
ทีมงานโซทิม บ่ได้สอพี่น้องเอ้ย
เอาของมาพี่
คันว่าสีก็สีหยังก็ล่ะ
ฮะ
สีหยัง
สีทนได้
สีทนได้
ทนแดดทนฝน
ระดับปีหนึ่งยังบ่หลอนได้สีรุ่นนี้
ซีกาแขยังวะ
ก็แค่ สีก็สีผลิตเองอีก
บ่แม่นตะกี้กากับแกะว่าสละ
โอ้โห
กาขี้เกียจเฮ้ย
บ่ตอนน่ะอันเห็นอันเพิ่นโฆษณาหั้นนะกาแขบ่หรือกากับแกะ
กะแข
คันว่ารถก็รถรุ่นตะกี้เด้รถกาแขเนาะรถถีบกาแข ทนทาน
เด้อไป
เอาให้บ่
ทักเปียได้ปะเนี่ย
เอาโลดเอาที่เจ้าสบายใจ
เอาที่เธอสบายใจ
ไปซะ ไปเอากระเป๋านี่อันอู้น้องไอ้น้ำมนต์มาให้ในน้ำมนต์
เฮ็ดหยัง
กระเป๋าเฮา
เจ้าโทรศัพท์นะ
ไปแล้วน้องน้ำมนต์
จะบูจักน้องน้ำมนต์บ่
แม่น คนนั้นเอาก็ได้
ผู้งามๆหั่นเด้
งามคือเฮาฮะ
งามคืออหล่าหั่นเด้
เปิดคลิปแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดใหม่บ่
กะเก่า
เออ
สิสบายดีจังกะดอแท้ <laughs> เมื่อยซ้ำ <laughs> อันเก่าหั้นแหล้วเพิ่นก็เห็นอยู่เฮ็ดหัวอยู่
เยี่ยมมากเลย
<laughs> กันเองเลยพี่น้องเอ้ยชุมเฮานี่เนาะ ยามมาพี่เจ้าน่ะเจ้าน่ะสิบังท่านผู้เบิ่ง เพิ่นแฮ่งเบิ่งใส่จอใหญ่ซ้ำ
ฮะ
แม่นแหละเบิ่งจะเบิ่งจะจ่อใหญ่แล้วอยู่ต่าง
เนาะ
ใช่จังไง
ประเทศ
เอ้าเพิ่นเบิ่งใส่โทรทัศน์ได้เพิ่นเบิ่ง
แม่นเด้
เขามายิบตาจะดอก
ชุมเฮา
โยขอยย้านหั้นแหละ
อยู่ต่างประเทศเพิ่นเบิ่งใส่อัน
<laughs>
นั่นแหละ
เจ้าบ่ยิบตาเจ้าสิยิบมือข่อย
เอาโทรศัพท์ข่อยเลยบัดนี้
โทรทัศน์อัน แบนมัน
มือกล้องข่อยนี่ก็บ่แล่นมาเองเนาะโทรศัพท์นี่เนาะ
บ่คือ
ทีวีจอแบน จอแบน รุ่นว่ากัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ทางพู้
60 นิ้ว เพิ่นเบิ่ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
จักตื่นเต้นหยังกะดิกระดอด <laughs> ข่อยบ่เห็นตื่นเต้นนี่ข่อยเหงื่อแตกไปเลยพู
ต้มไก่บ่มื้อแลง
มีไก่
ต้มไก่บ่หรือต้มมะละให้ไก่กิน
มีแต่แบบ
เอานี่มาต้ม
มีแต่ไก่แล้วสิต้ม
ฮะ บ่หยอกนี่แหล้ว
จะไปเลี้ยงเขาบ่งานแล้วเลย
ฮะ เลี้ยงอยู่นี่เนาะใบไม้ใบหยังนี่
สิขาเจ้าให้ใจไก่กินบ่
ย่านอยู่หยังวะ
เอาเวลาแล้วให้ไก่
นะ
ไก่ก็ตัวละแสนกว่าพู้นล่ะเอ้ย
ตัวน้อยๆนี่เนาะ
ยังเก่งเขาได้อัน ยังก็พิซซ่าแต่กล่องนึงเอามาพิซซ่าถูกป่ะ
พิสหัส
พูนนะ
บ่อิ่ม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 
คนละสิ้นละสิ้นนะบ่
พิซซ่าดิ
เราพิซซ่าแล้วอ่อนรส
<laughs> ซ่าดิ
จะนางก็อ่อนเลยจังได๋
ค่อยนี่แหละ
เมื่อไรก็คุดรักแซมหน่อยก็ได้
คนรักน้อยๆเนาะ
พ่อบ่แทนแต่ก็เป็นหยังดอก
แล้วก็เอาลวดมัดเนาะ
อืม
มายับมาพี่ก่อนก็ได้อะสิบังเพิ่น
บ่พาเปิดก็ได้เจ๊
คนหลอกบ่เป็น
เออ เกินถือมันเปิดเลย
ออกบ่ได้เด้อบาดนี้เด้อคันบ่ออกทางพุ่นเด้อ
อ้อมหมดแหละ
กลางคืนสะโมทำธุระก็ระวังแถวนี้แหละนี่
สิออกไปเฮ็ดหยังน่ะ
โอ้ไม่ได้นะ ยังสิคุดอยู่ได้บ่ได้ได้บอกแล้วดีๆเด้
เรามีเสียมอยู่บ่
บ่แล้วบ่ให้คุดนี่ได้
เออพูดได้
บ่เท่าคุดน้องซะเด้
น้องฟ้าทางนี้ก็ส่ง
เออ
อยู่ครบอย่างนี้
อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ไอ้ผมพี่น้อง เก็บหมดมา
หัวหาวสะโม เรียบร้อยรั่วรอบขอบชิดพี่น้องเอ้ยยังเหลือน้อยหนึ่งเนาะหลานเนาะ
โดยเอาไปเห็ดประตู
ถือว่า
อ๋อบริปิด
แล้วเบิดพี่น้องเอ้ยป้าจึงได้คลิปนี้เออล่ะทีมงาน หยัง ทีมงานโซทิมเนาะ
สวัสดี
สิได้ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนแน่เด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อ